ก็ยังดีเรื่อยไปถึงวันที่ 25 นะเพราะฉะนั้นใครที่ มีเวลา นะพร้อมที่จะมาร่วม นะในขณะที่ใส่บาตรเราก็ให้ ภาพนะอย่าลืมนะ สี่ภาพ นะในหลวงนึกถึงในหลวงทั้งสี่ภาพเอาไว้ นะรูปใดที่ของพระองค์ที่เราประทับใจนะให้รูปของพระองค์ปรากฏในจิตของเราใส่บาตรไปก็นึกไปใส่บาตรไปก็เห็นภาพของพระองค์ปรากฏในจิต นะตอนนี้ขณะนี้พระคุณเจ้านะทั้ง137รูปในคุณงามความดีที่เราได้ทำไว้ นะนึกขึ้นมาทีใดมันก็ปลื้มใจดีใจ นะเนี่ยสัมหิฉันทังปริยาชะ สุโขปุญญสะอุจโยนะเพราะว่าการสั่งสมคุณงามความดีหรือบุญนั้นนะจะเป็นที่มาของความสุขของเรา นะพอลูกตื่นตีสองนะโยม
พี่ส้ม
นะ พอลูกตื่นตีสองพอสวดมนต์ทำวัดเจริญภาวนา
ธรรมะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะทีมงานพระนอนนิวพาคุณผู้ชมมาที่วัดสักการะและวัดหน้าพระธาตุนะคะกับบรรยากาศของการตักบาตรนะคะของคณะพระภิกษุ
นะ ท่านได้ ปฏิบัติ นะอยู่ในกรอบ ของพระธรรมวินัยอย่างเต็มที่เพราะฉะนั้นโยมได้ทำบุญใส่บาตรกับผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
สงฆ์นะคะที่เข้าร่วมโครงการอุปสมบทหมู่นะคะ
นะข้าวของเราขาวดังดอกบัวยกขึ้นเหนือหัว
137 รูปนะคะเพื่อที่จะถวายเป็นพระราชกุศลนะคะ รูปแรกนี่คือ
ถวายแก่พระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบในขณะนี้
ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีนะคะ และก็
จิตใจจำนง
หัวหน้าส่วนงานราชการนะคะหลายท่านด้วยกันค่ะ
ตรงต่อพระนิพพาน และถวายเป็นพระราชกุศลให้ในหลวงที่เป็นที่รักของเราด้วย
มาน้อมใจเป็นหนึ่งเดียวกันนะคะบรรยากาศที่วัดหน้าพระธาตุเมืองเก่าสิงห์บุรีบ้านเรานะคะ
ขอให้ถึงเรือนแก
จะเห็นได้ว่ามีความสุขค่ะวันนี้ตากล้องกิติมศักดิ์นะคะเฮียตงค่ะกับโรตารี่นะคะ
้ว ขอให้แคล้วหมู่มาร ขอให้เกิดทัน
มา
พระศรีอานในอนาคตการข้างหน้าโน้นเถิดนะ
ปล่อยวัวไถ่ชีวิตวัวเป็นทานกันนะคะ เดี๋ยวจะให้ตากล้องพิเศษกิติมศักดิ์คนนี้นะคะ
ตั้งใจให้ดี นะนึกนะ
ได้เก็บภาพ อันความปลื้มประทับใจให้คุณผู้ชมได้
เวลาท่านก็จะ
โมทนาสาธุการร่วมกันกับทีมข่าวพระนอนนิวค่ะ
รับอาหารช่วงเช้า ในเวลา 7 นาฬิกา
พี่ตรง
ก็จะเข้าสู่ภาคปฏิบัติ
สมบัติเบี่ยงหน้าสมบัติเบี่ยง
วิปัสสนากรรมฐานเจริญสติภาวนาหรือ
พี่ตู่เอาเบี่ยงหน้าหน่อย
ฟังพระธรรมเทศนา
อันนี้ของท่านนายก
ในช่วงก่
ท่านนายกก็ไปจับ
อนที่จะถึง 16 นาฬิกาก่อนจะแยกย้ายก็จะมีสอบถาม มีข้ออรรถข้อธรรมที่ท่านใดสงสัยปฏิบัติมาแล้วมีความสงสัยขัดข้องอันใดก็จะได้สอบถามพระวิทยากร โดยเฉพาะพระเทพปริยัติสุธีนะพระเดชพระคุณหลวงพ่อเลยนะก็จำวัดอยู่ด้วยนะ หลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดนะท่านมาจำวัดอยู่กับพระใหม่ของท่าน ก็คงจะมีไม่กี่เจ้าคณะจังหวัดนะ อาตมาเป็นเจ้าหน้าที่ที่ได้สนองงานพระเดชพระคุณท่านอาตมาก็รู้สึกภูมิใจ นะ หลวงพ่อบอกให้ท่องเอาไว้ นะทำเท่าไหร่ก็ไม่เหนื่อยเห็นพระคุณเจ้าท่านตั้งใจปฏิบัตินะ สวดมนต์ไหว้พระเจริญภาวนาหลวงพ่อบอกไม่เหนื่อยเลยเห็นพระใหม่เราแล้วก็ชื่นใจ
งั้นหนูพูดนะ ค่ะคุณผู้ชมคะ
ได้มีโอกาสได้ดูแล
วันนี้นะคะมีแต่ความปลื้มปิติบรรยากาศที่เมืองเก่าสิงห์บุรีบ้านเรานี้นะคะ
พระเจ้าพระสงฆ์ ที่ได้บวชแม้เวลาของพระคุณท่านจะมีอยู่แค่9 วัน
วัดหน้าพระธาตุและวัดสักการะนะคะหรือว่าวัดสมถะค่ะเป็นเมืองโบราณของสิงห์บุรีบ้านเรานะคะพระเดชพระคุณท่านพระเทพปริยติสุธีค่ะเจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรีเจ้าวาดวัดพระนอนจักรีวรวิหารนะคะ
แต่ 9วันนั้นประกอบไปด้วยคุณภาพนะแต่ละรูปที่ตั้งใจทำ สร้างความเป็นคุณภาพ นะให้กับ ความเป็นสมณะ นะคุณที่ทุกท่าน
ได้รับมอบหมายจากสำนักงานพระพุทธศาสนา
ทุกองค์ได้สร้างนะก็จะได้มอบถวาย
ให้มาดูแลที่นี่เลยมาบูรณะปฏิสังขรณ์ค่ะและวันนี้เป็นวันดีอีกหนึ่งวันนะคะที่
เป็นพระราชกุศล แต่ก่อนที่จะมอบถวายนั้นนะ เจ้าตัวนะคือตัวพระคุณท่านนะได้เองแล้ว
พระภิกษุ ในโครงการ อุปสมบทหมู่อุทิศเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะเพื่อให้พระองค์สู่สวรรคาลัยด้วยความปลื้มปิติของพระสงฆ์นิกรชาวไทยเพราะว่า
ทำจิตของทุกท่านให้ผ่องใสญาติโยมทั้งหลายได้ไปทำบุญได้ใส่บาตร ได้ถวายทานแก่พระเจ้าพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ นะเราก็ได้ผ่องใสไปด้วย
พระองค์มีพระมหากรุณาธิคุณสูงสุดทีเดียวค่ะ
เพราะฉะนั้นทุกท่านวันนี้นะ ระหว่างผู้ให้กับผู้รับ
137 รูปทั้งหมดนะคะก็
นะมาเจอกัน
มาแปรแถวเป็นสองด้านนะคะโปรดญาติโยมที่เป็นญาติก็ดีค่ะเป็นผู้ร่วมงานก็ดีเป็นผู้สนับสนุนโครงการบวชนี้นะคะให้ได้ใส่บาตรกันทุกๆเช้านะคะ
เกิดเป็นมูลค่า นะ คือบุญกุศลนั้นนะความจริงแล้วมันหาค่าไม่ได้นะบุญกุศลเนี้ย นะจะซื้อหามาได้ด้วยทรัพย์ก็ไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นใครจะมีเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านมีพันล้านร้อยล้านเท่าไหร่นะ
เริ่มตั้งแต่ 9 นาฬิกาก็จะนำอาหารคาวหวานค่ะ มาตักบาตรกันนะคะแล้วก็
ก็ไม่สามารถที่จะซื้อหาภาพแห่งความประทับใจ
วันนี้ค่ะ วันนี้นะคะ
ในทุกๆวันเช่นนี้ได้
พระ มหา
เพราะฉะนั้นโยม
อัคนินโสธโนหรือว่าในปัจจุบันนี้นะคะท่านได้รับฉายาว่า
ท่านใดที่จะพอมีเวลาความจริงแล้วทุกคนมีเวลาเท่ากันแต่อาตมาก็ขอให้ทุกคนได้ให้โอกาสตัวเอง
พระครูสิริปริยัติคุณนะคะผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระนอนจักรีวรวิหารเป็นประธานในพิธีกล่าวถวาย
นะ จะมีข้าวถุงแกงถุงมีผลไม้สักหนึ่งใบ
อาหารแก่คณะพระนวกะ
ก็ได้มาร่วมกันมอบถวายนะไม่มากไม่ได้บอกว่ามากหรือน้อยนะแต่ขอให้ทำบ่อยๆนั้น
137 รูปค่ะ เดี๋ยวทีมงานของเรานะคะเฮียตงของสโมสรโรตารี่นะคะสิงห์บุรีที่นำโคนะคะมาถ่ายชีวิตกันได้เป็นตากล้องกิติมศักดิ์ในบรรยากาศอันศักดิ์สิทธิ์อบอวลด้วยความปลื้มนะคะทุกคนจะแต่งตัวสวยงามเป็นผู้ปฏิบัติธรรมมั่งนะคะในชุดขาวๆชุดไทยจิตรลดานี่ก็มาจากสำนักงาน
ก็ต้อง เราจะต้องเสียค่าน้ำมัน สักเท่าไหร่ นะที่เราจะต้องเอาข้าว หนึ่งขันของเราเนี่ยตะเวน ไปใส่บาตรพระให้ครบ 137 องค์ภายในเวลาอันจำกัดอย่างนี้ใช่ไหม ก็มีที่นี่
วัฒนธรรมจังหวัดนะคะสำนักงานของพระพุทธศาสนาจังหวัดนะคะคุณ
ที่ไหนๆก็ไม่สำคัญเท่าที่นี่ นะเพราะที่นี้สำคัญกว่าที่ไหน
สมบัติคงคตนะคะมาจากสำนักงานพระพุทธศาสนาค่ะ
วันไหนๆไม่สำคัญเท่าวันนี้
นะคะด้วยความปลื้มปิติหน่วยงานราชการก็
นะเพราะวันนี้สำคัญ
เอาน้ำปานะมาถวายกันในช่วงเย็นๆนะคะแล้วก็
กว่าวันไหนเพราะฉะนั้นหมายความว่าในทุกขณะของปัจจุบันจิต
ยังมีอีกหลายอย่างนะคะใครจะสนับสนุนเป็นปัจจัยใครอยากจะสนับสนุน
ก็ต้อง นะสร้างคุณงามความดีขึ้นอยู่บ่อยๆนั้นก็ขออนุโมทนานะกับท่าน
เป็นของนะคะเป็นปานะก็ดีน้ำก็ดีเป็นค่าใช้จ่าย
ทายกนะทั้งชายและหญิงทั้งเด็กคนชรา
นะคะโครงการนี้ค่ะ ก็จะต้อง มากันทุกวันนะคะวันนี้ถึง
นะทุกลูกทุกท่านนะที่ได้มาร่วมกัน
25 มกราคม 60ค่ะ
ใส่บาตร
พี่กระจรชัยคะเป็นไงบ้างคะวันนี้มาทำข่าว
พระ สงฆ์ ในช่วงเย็น
งานบุญสว่างปลื้มใจไหมคะ
นะเวลา 17 นาฬิกา
ปลื้มมากครับปลาบปลื้มมากครับได้
นะท่านก็
ค่ะ
บุญกุศลแรงเลยวันนี้
จะได้
ราคะอ๋อค่ะไปเลยนะคะท่านสุรสารอยู่ตรงไหน
มาพร้อมกันนะเพื่อรับน้ำปานะ หลังจากนั้นก็จะได้ทำวัดสวดมนต์เย็น นะในภาค2 ทุ่มก็จะมีพระวิทยากรได้บรรยายธรรมมอบเป็น
แถวยาวไปเลยค่ะ นะคะและองค์ที่กำลัง
ถวายเป็นความรู้
บรรยายอยู่ข้างบนนั้นนะคะนั่นคือ
เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่จะติดตัวพระคุณท่าน
พระครูสิริปริยัติคุณนะคะผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระนอนจักรีวรวิหารและก็เป็นองค์ประธาน
ไว้ หลังจากท่านได้ศึกษาลาเพศแล้วจะได้นำไป
ในการประกอบพิธี
ประพฤติปฏิบัติไว้ในชีวิตประจำวัน
ถวายอาหารกันนะคะภาพที่คุณผู้ชมได้ชมนี้นะคะก็เป็นวัดสมถะค่ะ
นะเพราะฉะนั้น ก็ หลังจากนั้นเดี๋ยวพระคุณเจ้ารับอาหารบิณฑบาตแล้วก็ท่านใดไม่มีธุระรีบกลับก็ร่วมรับประทานอาหารร่วมกันนะชามข้าวที่ถืออยู่จะเอาไปวาง
เห็นไหมคะ
เตรียมเดี๋ยวไปตักอาหารต่อจากพระคุณเจ้านะ ทานแล้วสุขภาพแข็งแรง นะ บางอาจารย์ ว่าไงบางอาจารย์
พี่มอคะ ไหนยังคะ พี่มอคะเดี๋ยวนะคะเฮียต้องหันมา
บางอาจารย์
นี่นะคะคุณสุภาวดีพักพิบูลนะคะข่าวอะไรคะหนังสือพิมพ์อะไรคะมวลชนสิงห์ค่ะ
ว่าไงเจอกันอีกแล้วไวนะ 50 วันนะ ไว เอาอีก100 วันนะ
มวลชนสิงห์บุรีเป็นไงปลื้มใจไหมคะวันนี้มีส่วนในบุญนะคะ
อัศจรรย์นะโยมนะ100 วัน
อ๋อนะคะอนุโมทนาบุญนะคะพี่หมอค่ะ
100วัน ถ้าใคร
ชนสิงห์บุรีนะคะเป็นหนังสือที่ยักษ์ใหญ่ค่ะเดี๋ยวเราไปฟังความรู้สึกของท่านอื่นๆกันบ้างนะคะว่าใส่บาตรกันเสร็จแล้วปลื้มใจไหมคะ
ใน 9 วันนี้นะถ้าใครพลาดโอกาส นะก็จะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง เงินทองหล่นหายย้อนไปหา
พี่ขวัญคะ
ยังหวังว่าจะได้พบประสบสม
พี่ขวัญคะ
อันวันคืนล่วงมาอย่าปาลง จะนิยมย้อนหลังอย่าหวังเลยหลังจากนี้ไปนะ ไม่มีแต่ปล่อยไทย เรือเมล์และรถไฟรวมถึงพระคุณเจ้าเนี่ยต้องไปตามเวลา ไทยโอ้เอ้อืดอาดมักจะพลาดปรารถนานะพลาดแล้วจะโศกาอนิชาเราช้าไป ฉะนั้นรีบ นะใครกลับไปบ้านแล้วไปค้นดู ดีข้าวสาร อาหารแห้งอาหาร สดนะก็เตรียมไว้พรุ่งนี้ความประทับใจซึ่งวันนี้ ก็ได้ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดของเราได้มาร่วม ทำบุญกับพวกเราเป็นประธานในการปล่อยชีวิตโคกระ